เลยอ่ะ
พิงพิงอย่าเล่นโทรศัพท์ตั้งใจกิน กินเรางอกไว้เดี๋ยวสิมากินต่อมาดามกินยังมาดาม
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยว มาดามกินก๋วยเตี๋ยว
มาดามกินได้ก๋วยเตี๋ยว นั่นแหละ นี่ข้าวเหนียว
ตากล้องก็หิว
นี่จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ รู้จักไหม you know ข้าวเหนียว
น้องแทรกกันก่อนห้อง
อันนี้จะเป็นมาดูใกล้ๆเลยเหรออันนี้จะเป็นก้อยดิบ
อันนี้ก้อยสุก
อันนี้ก้อยสุก อันนี้หอยแครงแต่สุกๆดิบๆนะดิบๆสุกอันนี้จะเป็นแหนมหมูนะคะ
หอยแครงลวกสุกๆดิบๆนิดนึง
อันนี้จะเป็นแหนมปลากาย เอ้ยปลานินบอกว่าอย่างไปยังวะ
เปรี้ยวไหมคะ
ปลากาย
กับปลาไก่ตัวยิงแนมปลาไก่ก็ต้องปลาไก่ต่อแนมปลาไก่ที่ปลานิ่นยังไงได้เนี่ย
เปรี้ยวไหมคะ
อร่อย
โอเคเหรอคะโอเคค่ะ
โอ้มันบอกกูเงือกแถแนมปลาไก่เป็นปลานิ่นวะเนี่ย
ตำถั่วใบหญิงพึ่งหลั่นล้าอร่อยมาก
แรก
เด็ดเลยแม่ครับ
เด็ด เลิศ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ตำถั่ว ตำถั่วโคตรอร่อยเลย เด็ดสุดคือตำถั่วนะจ๊ะ
ตำถั่วค่ะ ร้านไหนคะ
จริงปะ แล้วมึงไม่เคยนำเหนือกูเลยฮะ
เรื่อง ของตำนู้นนะกูอร่อยทุกอย่างที่เราก็
ตำถั่วร้านไหนคะ
แล้วกูให้กับกูแดกตำป่าตำมั่วตำซั่วตำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ร้านพึ่งจ้ะแต่ร้านพึ่งไม่ค่อยเปิดช่วงนี้ขี้เกียจตำ
รวยแล้วเลิกไอสัตว์
ไม่ขาดขี่เมาสิบอกใครพี่น้องมากินต้องมากินช่วงนี้มันเมาของนั้นเมาแล้วมันไล่ลูกค้า
ครับ แม่น
สุดยอดตำถั่วตำแตงกูอร่อยเวอร์
ถ้ามีตำอย่างอื่นอีกไหมอะ
อยากกินตำอะไรหรอตำพึ่งก็อร่อยนะจ๊ะ
ตำหำ เนี่ยตำหำเนี่ย เอาที่เขาจะห้ามอีหลีเนาะ เอามาเอานี่สัวใส่นะแบบนี้
กินก้อยดิบ
ไม่อีกอันนึงอยู่นี่เด้อข้างหลังนี่เด้อสนใจ ไม่ก็พูด
จริงๆนี่เห็นช่วงเปล่าโอเคนะไม่ต้องให้เลย
อาการมันเป็นยังไงคะ กินกันปะปากบะติ่งเนาะเฮาเนาะ ครับ
แซ่บเข้ากันเป๊ะเลย กูเลยเติมเพื่อนสาวกูได้ทั้งเงี้ยผมเพิ่มนิ้วขอ
จะเห็น YouTube น้ำพร้อม แต่ดิบแสบกว่าสุกเด้ ป้าเคยเจอน้ำตาเล็ดนะ
ตำถั่วอร่อยมาก
ขอจบแกะกอยนะคะ นี่เลยค่ะกอย นี่เขาห้องพักไผ่เลย
ผักอะไรวะ
ผักไผ่ มาดู
ผักแพรว
บ้านกูห้องผักไผ่ ก็
อืม
ญาติกันกินอร่อยอย่างนี้นี่เอง
อร่อยว่า
วันนี้ตั้งกล้องแล้วนินทาใครไม่ได้เลยเพื่อน
เราปิดกันก่อนไหม เราต้องคอยนำเห็ดกันต่อ
ไปก่อนแล้วค่อยต่อได้ไหมเพราะจะนินทา
ไม่มันหรอก
ยังไง
ถามบอกเพื่อนคนนะสัว
เบาไปแล้วเมื่อกี้ว่าขนาดกล่องเบาเลยเอามา
ยิงดึงหน้าไม่ดึงหน้ากล้องสักขึ้นนะ อันสู้เอาเพื่อนคนกูจะเอาลงช่องอันกูจะเอาลงเพจหรอกสนะเพจเมียสิงคโปร์ว่าเพื่อนคนเนี่ย
ไม่กูต้องตั้งเพจนั่นละ เพจ complain ทุกสิ่งอย่าง ในเกาะ
เอาลงอีกแล้วคุณนาย
หันษา
ก่อหันษามีทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้แล้วระวังเฮีย
complain ในเกาะหันษา
กลุ่มใหม่นะคะ Complain everything in Singapore
Complain everything ที่เกาะหันษา มึงจะบอกเกาะหันษา
ยังเหรอ
ยังกระหันษาไปเบิร์นเนาะ
หันษาไปมา เอาเกาะสิงคโปร์ได้
แม้แต่เรื่องเล็กๆก็ใหญ่โตได้นะเพราะเกาะมันเล็กไงมึง
เกาะหันษา
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับเบนไอ้สองคนนี่นั่งเมาม้อยรถ
เขากินแล้ว
เรากินแล้วแล้ว
เขากินก็แค่นั้นคือจังแมวดมได้บ่
กูว่ากูไปนั่งอยู่ทางพูนดีกว่ามันมองเห็นกูเลยนี่มีแต่เสียง
เออไปไปยับมา
มึงนะบล็อกไปมึงแค่นี้มึงจับกล่องมันยังเห็นกูที่ห้า
อีละเบียไปนั่งกับพูนไปนั่งกับเอี่ยมึงคุณน่ะไป
บอกูนั่งทางนี้มันจะเห็นพอดีเห็นบอนี่คนงามเห็นบอกูต้องนั่งหัวโต๊ะแต่กูไม่ให้คนจ่ายตังค์ด้วย
ไปนั่งกับเอี่ยมึงคุณล่ะ
ผู้ใดจอยอย่ามาไก่กูเด้อ
เฮ้ยสวยวันนี้ทำไมวันนี้กิ่งทำไมสวยจังเลยอะคะ
กูบ่นั่งกับคนจอย
เพื่อนกูละเหี่ยใจแล้วค่ะ
หิวข้าว
มานะคะผักแพรวนะคะ
เฝ้าสัตว์ก่อน
ตัวกูบอกว่ากินก่อนจะไปเห็นบ่เสีย
กูได้ไม่ตูแล้วกูอยากหัวเราะ ไม่ชอบก็ไม่ชอบสิคนชอบก็ชอบไปเลย
อืม
อ๋อไม่ชอบแล้วป้าจะมาพูดอะไรคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
เออไปเถียงกันมากกอกอีก
เออป้าจะชอบป้าก็ชอบเป็นคนเดียวไม่ชอบมีแต่พวกกินยาอะไรที่ชอบ
ไปได้กันไปกกอก
ไหนว่าสิบอกว่าพื้นคน
บอกคุณบอกเสื้อ ดาวผู้เฒ่า
ไปหาด่าผู้เฒ่าไปหาด่ารุ่นเดียวกันมันสมศักดิ์ศรี
ยังมีศักดิ์ศรีอยู่เหรอมึงอะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วไม่มีใครว่าอยู่แล้วตอนนี้
ปกติพี่พึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ ไม่ใช่เผิงมีชุดไปทางคุณไปทางคุณไม่อยากพอแล้ว
ดีเดเมาหลายบ่กอดกวดกูตะกี้
อืม กวาดถังค่ะถังขยะ
แหนมแซ่บเลยเหรอ สมปลาเด้อพี่น้อง
แซ่บทุกอย่างเลยตอนนี้แสบท้อง
อันนี้ต้องดิบฉันมาพอดิบแบบสิแสบฉันมา
อืม
อีนี้แซ่บ
มันสิชู่ชู่มันสิ
เลยจ้ะ
แล้วมันจะแบบฉ่ำๆน้ำแจ๊ะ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 นะแดงน้ำมันจะแจ๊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 ะ
น้ำหน่อยๆเนาะ เออแมน
น้ำนี่ยังระเบิดแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
เวลากินเวลาเคี่ยวเวลาเคี่ยวแล้วมันสิแบบแตกในปากเนาะแบบว่า
มันจะมีเปรี้ยวมี
คือแหนมมันเนี่ยแหละที่มันอันนั้นเนาะบอย่างเนาะ
แม่
บอกให้คิด
ไม่เคยเลยไม่ใช่คนอย่างนั้น หนูเป็นคนยิ่งกว่านั้น
บ้านเนี่ยใครมาก40หน่วย ไข่เป็ด20ไข่โต20
กูก็ไปเมื่อวานไปกับแบบไปร้านนั้นอะไปแบบว่าปากก็บอกไปแบบธรรมดาไม่ให้คนรู้จักอีดอกคนรู้จักกูเต็มเลยสัส
มันยำกลางคืนเนาะสูตรเหมือนร่วมกลุ่มผีเปล่าอะ
ไม่กูไม่ได้เข้าไปข้างในข้างในกูนั่งแบบ หลบหลบซ่อนๆอยู่ข้างหน้านะคือข้างหน้าเลยแบบ
อยู่ข้างข้างข้างในใช่ไหม เออนั่นแหละเป็นที่จอดประจำกูเอง
เออ
ขาใหญ่ประจำโกลเด้นไม้พี่น้อง มันเป็นผู้ใหญ่บ้านโกลเด้นไม้บ่
สอทอ
สอทอ
อืม
ผู้ใดตั้งชื่อเนี่ยมึงว่าเมียแท้
สารสนเทศ
วันนี้ฉันก็บอกไปนั่งได้เขาบอกไปนั่งข้างในบอก
สื่อสารสารสนเทศนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เพราะว่าฉันแบบฉันแกร่งฉันสั่งมาเยอะอะ แบบเกะไปเกะแดดปั๊บปั๊บปั๊บเหมือนกับเออเธอไปง่ายไปนั่งข้างในบอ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 ไป เอาแบบมากข้อมูลจะกูเต็มเลยอย่างในครัว
คนอ่ะ
เมาแล้วเสียงดังใช่ไหมคะตั้งแต่หน้าซอยยันท้ายซอย
บอกเจ้าของค่ะเจ้าของว่า ว่า see you เจอกันแล้วๆเดี๋ยวฉันสิไปหาท่าอยู่ร้านพะนะโอเคโอเคไปเลยไปเลยของฉันมันกิน
เนี่ยมันเมาแล้วมันเสียงดังได้ไงนี่
กดตีนพร้อมเด้อ
ยำมาเมาไปจังหนึ่งยำเมานิดนึง
ทำไม มึงต้องใส่เดียวกับกูมาใช้ด้วยวะ
ไม่เมากูก็กวนส้นตีนคนอยู่แล้วคนบ่ได้คนใช้คนบ่ใช่คนใช้มักนี่บ่ได้มักกูเลยเพราะว่า เขาตรงเกินไปมึงเข้าใจว่าเขามาตรง
เหมือนกันแหละมึงกับกูเนี่ย
จนทั้งกวนตีน
ยิงมายิงคนโคตรกวนส้นตีนเลย
เราไปอยู่นั่นยายเจ๋งอีกคนเนาะ
ดีแล้ว แล้วบ่ติดไม่สัว
เออ
โอ้
กูว่าปิดวิดีโอก่อนมา
ย กูเผ็ดอะ
ไอ้เก่งอยู่นี่เขากันดีปะยัง
เมื่อนั้นว่าไปตีกันกูก็หามผู้นั้นผู้นี้กับแต่ละคนกับเป็นหมู่กันเนาะกูก็หามอีนั่นอีนี่อีนั่นอีนี่เออมา เจ๊งกับผู้จัก เจ๊งกับผู้จักไฟใดไฟใดแต่กระโดดตบเขามั่วเลย
ดีนะกูไม่ไปด้วยอ่ะ
เร็วกว่า บานนี้ซุ่มมาเต่งกู ซ้ำเสียใส่อีเบนขนาด กูนั่งกูเมานั่งอยู่โซฟาบ่รู้เรื่องใครโตไปกูรู้อยู่ว่าใครเต้กูลุกบ่สุดเพราะกูเมา กูได้ก็ไปเอายังไงยังไงก็กระโดดทับกูเกือบฉีกแตกว่าเมื่อนั้นป้าใส่แต่ละคนมาแต่กูไปเป็นรุ่นมึงสองคนแง่กูยุ่งสิ
มือหลังพัฒนาใส่เจ้าของได้ไหม
ว่ากูว่าเขาทำหน้าเลยกูอยาก ค่ะ
กูใส่งามงามเห็นปะ กูใส่ทำไมไม่สวยเหมือนเขาบ้างวะ
มาแล้วมาบ่าย
ไปยืดผมมาพี่น้องยืดผมได้แล้วอยู่เพราะจะให้เวลาหานาที10 นาทีไม่กินข้าวเปล่ากัน
อะไรนะ ทำแล้วทำแล้วไม่ตันแล้วมาแย่แล้ว ไทยฟิลิปปินส์กูว่าเบิ่งดอกกูมาฟิลิปปินส์กูมาพม่า สิงคโปร์กูว่ามาแต่กูสิไปเสียเพราะว่ากูอยากสะใจ
มึงจะไปเสียประเทศไหนเอา
ใช่เหรอเนาะ
ไทยแลนด์ปูนปูน
ได้ผัวสิงคโปร์สิไปเสียแม่งไทย
จ้า
ใช้ของไทยกินของไทยนิยมของไทยเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้
เออ
กูชอบกินของต่างประเทศ
ชอบเป็นบางเวลา
แล้วแต่
18ได้พี่น้องไปเจอกันอยุสนามฟุตบอลนะจ้า
พวกเธอต้องมาหา
National Stadium ค่ะเขาบอกเออ
พวกเธอต้องมาหาฉันอยู่ร้านก่อนแล้วไปพร้อมกัน
แมน
กูพูดแล้วกู
เออ
บอกต้องย้ำมัน
เอาตั๋วมาหากันแล้ว
เอาจะใส่เสื้อสีใดไป
เอาก็มันก็เสือบัดนี้เอาต้องไปหาซื้อได้บัดนี้
ฉันใส่เสื้อสีน้ำเงิน
มึงจะให้กูไม่ต้องเสียเงินบ้างได้ไหมอ่ะเฮียมึงดูกูบ้างกูทำการทำงานไหมอีสัตว์
ฉันใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ย เอ้ยเพราะว่าของคนไทยเฮาสีน้ำเงินเนี่ยเพื่อน
มันจะบอกความต้นบาน
เอาที่ฉันใส่มามือนั่นเด้
โอ้มันไม่
เราไปซื้อร้านประสอบกันจะไปลดไปตีหัวเขา
ไปหามึงเหรอ
เฮาสีเอาสีเดียวกันฉันจะได้ไปซื้อไหม
ก็ต้องเอาสีเดียวกันด้วย
แต่เราไปเป็นทีมนะมึง
เออถ้าไปเป็นทีมเดี๋ยวเราไปดูล่ะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วไปดู
คุณเดชเจเบนด้วยนะมึง
คุณสัก
ทำอะไรก็สงสารกูบ้างนะ
เสือ เสือซองยูทูบของประเทศมา
ไม่
รอบสิ้นเดือน
กิ่งบอกไงว่าทำอะไรก็เกรงใจกูบ้างนะ
โอ้พม่านะใส่เสือซองยูทูบไปเลยวะเนาะ
เออ
รอบสิ้นเดือน
แต่แล้วเลยเวอร์
บ่ทันแล้ว
ว่าทันเหรอมันไม่มันเตะคิกแบนเข้าไปสับเกมของอะไรได้หรอ
ถ้าไปเต้นอยู่หน้าสเตเดียมมันบ่เต้นคือเก่าดอกเพราะว่ามันยานโควิดมันบ่ให้ติด
มึงจะพากูไปหาเห็ดมาทั่วอะไรกูเป็นผู้ดีได้บึ้ง
หืม กูลองหือเลยหืม หืม
ก็ใส่หือนะ
หืม
คือเขา
บริวารยังไง เออเนาะ
บ่ต้อง
อืม
คือผม
เอาละไปต้มยาก่อน
แซ่บบ่
อืมหน้าดึงจุกจังเลยเนี่ยเนาะจับอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
นะ
โอ้ยคำเขาเฮียเลย <laughs> เจ๊ เนาะ
งามกับพี่มึงเออมาเป็นด้วย
ปิดนะปิดนะ
ปิดปิดปิด